นักกีฬาประจำจังหวัด ศรีสะเกษ เอฟ ซี ปะทะกับ พัทยายูไนเต็ด and อะไรนะ ศรีสะเกษ again นี่ครับกองเชียร์อยู่ด้านหลังเชสเตอร์นะครับโน่นมองใหญ่เลยกองเชียร์มีเขาด้วย
อย่ามันลา
นี่กองเชียร์ครับ นี่เลย บรรยากาศชิวๆบ้านเรา
ก็รับบ้างอยู่
บ้านเราง่ายๆครับผมนี่บรรยากาศ ครับอันนี้บ้านผมเองครับนี่เลย นี่ ร้อนครับช่วงนี้อากาศร้อน ไม่รู้ว่าคืนนี้จะนอนหลับหรือเปล่าก็ไม่รู้ อืมบรรยากาศที่บ้านเลยครับอืมชิวๆ
ต้นไม้ตรงนี้
เออย่าตัดต้นไม้ออกเหรอ
ตัดออกลูกก็อย่าไปตรงนั้นกันนะอีกดิ
ก็มาอยู่คือบอมีต้นไม้
หมู่บ้านทุ่งตะเปียวครับผมหมู่บ้านทุ่งตะเปียวครับ นี่ครับ ทางกำลังก่อสร้างครับผม นี่เลย ทางกำลังก่อสร้าง ไม่รู้ว่าจะเสร็จตอนไหน กินข้าวเรียบร้อยแล้วป้า <laughs>
อะไรก่อนเนาะ
เฮ้ยสมุนไม่เก็บเลย สมุนไม่ทำอะไรอ่ะ
นู่นสมุนเตอร์